นะครับเพราะว่าการ การดราม่าเรื่องนี้นะครับใช่ทางอีสานใช่ครับ คือ ที่เนี่ย หัวปีไหมหัวปีแรงหัวปีครับแข็งแรง เลี้ยงหัวปีมีนะครับก็ใครจะมาก็มานะครับแต่ว่า
ควานนอนวันละกี่ชั่วโมง
เขาเราค่อยๆกินนะครับ
มาแป๊บแป๊บ
เออทีนี้
หลับตาแป๊บแป๊บ
ไม่ใช่นั่งนั่งอยู่หลับในเหรอะ
ช้างแต่ละเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
แบบนั้นแหละครับ
ช้างแต่ละเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางบางเชือกก็ชอบกินนั่นกินนี่ นะครับแต่ว่าตรงนี้หมอเขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะ จะมีร่องรอย นะครับก็จะดูแลดีมาก นะครับก็ นมยังไงก็ไม่พออยู่แล้วนะครับตอนนี้นมก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ต้องมีนมเสริมเพราะว่าปกติช้างเขามีแค่เชือกเดียว นะครับยังไงก็ไม่พอนะ ยังไงก็ไม่พอ แต่น้องเขามีสองเชือก นะครับ ตอนนี้ก็ภาวนาใจให้น้องเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะ อืม ภาวนาให้น้องเขาแข็งแรงสมบูรณ์เพราะว่าน้องเขา เป็นช้างที่ ค่อนข้างที่จะ ตัวน้อยๆนอนแล้วนะก็ยืนอ้วนกินมากเลย น้องมันจะไม่สมบูรณ์ ไปดูคนมาเที่ยวแทน นะพี่บอกหนูว่าแม่ก็สวยพูดไปดิทางจามจุรีบอกไปด้วย อ่าเผื่อคนเขาถามเนี่ยทางจามจุรีค่ะ หน้าก็สวย เราก็พยายามแพนไปทางอ่า เรียกอะไรอ่ะคนคนก็มาดูแหละมันจะเราจะได้เห็นว่าคนมาดูด้วย หรือดีๆเดี๋ยวช้างถลายลงไปอย่างนี้ <laughs> แล้วเอียงงั้นเราก็ถลายลงไปทำไงกี้ <laughs> เคยเห็นไหมที่มึงไหลลงไป เออคือเราแบบมันต้องบอกตลอดนะมันไม่ได้นะ ไหนบีบคอมึงเลยกี้ กี้เดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อนนะห้าห้านาทีแต่อันนี้เป็นเพื่อนนะ ก็มาทุกวันนะครับไม่กินกินหญ้า ว่ามาก็ อ้าวไปแก้หายไปแล้ว ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนานแล้ว คือไม่ได้ตามเลยอ่ะ ตั้งแต่ออกมาไม่ตามไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่ได้ตามเลย เมื่อกี้ไปชักนี่หล่นหายว่ะแสดงว่ากระเป๋ารั่วเลยเนี่ย นะเราติดตามดูนะ ชักหายเฉยเลย
หายอีกแล้ว
นะกดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้น้องก็เอาคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ นะครับเป็นต่อถึงท่านนะครับ ขอให้อยู่ในคุ้มครองนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะ คือตอนนี้คุณหมอก็รอลุ้นตลอดร่างกายนะครับเพื่อให้น้อง แข็งแรง ที่ดูงานสวัสดีครับ อาบีรู้นะ
ฮะ
หรือจะซื้อนมมาเยี่ยมน้องแฝดก็ได้นะครับดื่มผสม กาแลกเอบวกสำหรับทารกแรกนะครับใช่อย่างที่ยังใช่มาก ดู เสียนะ ที่น้ำฝากดูหน่อยนะ ยังไม่นั่ง ด่าไป หาย พี่ไม่ได้ไปใช้วิ่งมาเหรอ
ไม่ครับ
พี่เอามาไหม
ไม่ครับไม่